แปด ดาราเหวี่ยงออกสื่อจนนักข่าวแบน ดังแค่ไหนก็ไม่ให้ค่า แปด ดาราเหวี่ยงออกสื่อจนโดนแบน ไม่ขอสัมภาษณ์ ดังแค่ไหนก็ไม่ให้ค่า รู้แล้ว ต้องตกใจ แปด ดาราดังเหวี่ยงออกสื่อนักข่าวทุกสำนักพากันแบน เพราะเป็นบุคคลสาธารณะจึงต้องวางตัวดีอยู่เสมอ แต่บางครั้งอดไม่ไหวเมื่อถูกก้าวล้ำความเป็นส่วนตัวมากเกินไป จนแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกไปบ้าง แต่งานนี้จะมีใครบ้าง ดาราสาวที่ครั้งหนึ่งเหวี่ยงสื่อจนได้รับฉายา ฝีปากไร้ตะกร้อ โดยถูกบรรดาสื่อแบน ไม่ขอเสนอข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเธอ ต่อมาก็ได้อัดคลิปออกมาขอโทษสื่อและนักข่าวที่ทำตัวไม่น่ารัก ต่อมาก็ได้อัดคลิปออกมาขอโทษสื่อและนักข่าวที่ทำตัวไม่น่ารัก นางเอกสาวที่หลังจากตกเป็นข่าวมือที่สามของแฟนหนุ่ม ปัจจุบันอย่างหนุ่มสงกรานต์กับอดีตภรรยาของเขาจนเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้และแสดงท่าทีที่ไม่เหมาะสมและพูดจาไม่น่ารักออกไป หลังถูกถามคำถามเดิมซ้ำๆจนทำให้เกิดกระแสด้านลบมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ภายหลังเธอก็ออกมาขอโทษสื่อและแฟนๆ พร้อมขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง นางเอกสาวที่มีข่าวคราวเลิกรากับคนรักเก่าอย่างหนุ่มพีช พชรรวมไปถึงเรื่องการคบซ้อนจนเจ้าตัวถึงขนาดเดินหนีวงสัมภาษณ์ไปแบบดื้อๆ แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ออกมาขอโทษที่ทำตัวไม่น่ารักและขอให้ทุกคนให้โอกาสเธออีกครั้ง นักแสดงสาวที่ครั้งหนึ่งชิ่งสื่อเดินออกกลางวงสัมภาษณ์ทำเอาสื่องงกันเป็นแถวว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ซึ่งสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะนักข่าวถามเรื่องส่วนตัวว่าได้เลิกลากับนาวิน ต้าร์ นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อที่ครั้งหนึ่งก็เคยเหวี่ยงนักข่าวกรณีเปิดตัวคบกับอดีตแฟนสาวอย่างสากัจจังเร็วเกินไป เมื่อถูกถามเยอะจากนักข่าวหนุ่มโดมก็ได้พูดกลางวงสัมภาษณ์ว่าอย่าหาเรื่องถามแบบนี้ผมไม่ชอบ โดนแบนจากสื่ออย่างจริงจังถึงสองปีเต็มเมื่อครั้งหนึ่งในวันหมั้นของหนุ่มพีชกับภรรยาสาวเจงวิไลลักษณ์ ซึ่งเป็นงานหมั้นแบบส่วนตัวและไม่ได้มีการเชิญสื่อแต่อย่างใด แต่ทว่ามีนักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้เข้าไปในพิธีแล้วทำการถ่ายรูป เป็นซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงอีกหนึ่งคน เพราะเจ้าตัวก็ได้รับฉายาปากปลาร้าหน้าเป๊ะมาแล้ว แต่เหตุการณ์ที่ทำให้สื่อแบนสาวพลอยก็คือเธอได้ดึงแขนของนักข่าวคนหนึ่งขณะที่ให้สัมภาษณ์เพื่อถามถึงที่มาของแหล่งข่าว